ครับสวัสดีทุกคนครับพบพี่ตู่อีกแล้วนะครับกับรายการตู่มัชฟันนะครับวันนี้กับเมนูที่พี่ตู่ตั้งใจจะทำให้พวกเราได้ลองทำดูนะครับเป็นเมนูสมัยพี่เด็กๆสมัยนั้นยายกับแม่พี่มักนิยมทำเมนูนี้มักจะทำตอนเป็นพวกงานการงานบุญ คนโบราณก็จะทำช่วงงานบุญก็เช่นงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เมนูนั้นก็คือเมนูห่อหมกนะครับพี่ตู่ทำเมนูห่อหมกวันนี้ให้กับพวกเราได้ลองทำดูนะครับวันนี้ทำเมนูห่อหมกไม่ธรรมดาเพราะพี่ตู่จะตำพริกเครื่องแกงห่อหมกสมัยพี่เป็นเด็กๆเนี่ยมีอย่างต่อไปนี้นะครับที่ยกขึ้นมาเนี่ยเครื่องแกงห่อหมกเนี่ยมีหน้าตาประมาณนี้เรารู้แค่นี้เราสามารถทำห่อหมกได้แล้วว่าเครื่องแกงห่อหมกเขาทำกันยังไงนะครับวันนี้ทำเครื่องแกงห่อหมกสมัยคุณยายนะครับกับเมนูซึ่งวันนี้เราหาปลาช่อนยากพี่ตู่ก็เปลี่ยนมาเป็นปลากระพงทะเลน้ำลึกนี่อันนี้ปลากระพงทะเลน้ำลึกนะครับอร่อยไม่แพ้ปลาช่อนเลยนะครับเห็นไหมครับเนื้อปลากระพงพี่หนาๆเบิ่มๆใหญ่เท่าจานเลยนะครับใช้ปลากระพงน้ำลึกเนี่ยแหละครับเอามาทำเป็นเมนูห่อหมกให้พวกเราเมนูห่อหมกเนี่ยถ้าเราเป็นเมนูห่อหมกแล้วเนี่ยต้องมีผักชนิดหนึ่งนะฮะไม่รู้เด็กๆรุ่นใหม่ได้ทานกันหรือยังนั่นก็คือใบยอใครเคยเห็นใบยอมั่งเนี่ยใบยอหน้าตาแบบนี้นะครับใบยอน่าทานมากรสชาติจะมีขมๆเล็กๆแต่มันเข้ากับเมนูห่อหมกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมนูที่จะใช้ในการทำห่อหมกของพี่ตู่ที่เป็นผักที่จะใช้ก็คือใบโหระพานี่ก็มักนิยมทำสมัยพี่เป็นเด็กๆนะครับขาดไม่ได้ก็คือใบยอกับใบโหระพาแล้วก็อีกหนึ่งชนิดนะครับในเวลาทำห่อหมกมีผักอยู่3ชนิดก็นิยมใช้ก็คือผักกาดขาวเนี่ยนะครับบางคนก็ใช้ผักกาดเขียววันนี้หาผักกาดเขียวไม่ค่อยเจอก็เอาผักกาดขาวก็ได้นะครับ เอาละครับ วันนี้นอกจากจะทำเมนูห่อหมกที่ไม่ต้องใช้กระทงแล้วเนี่ยพี่จะใช้ถ้วยนี้ ในการทำห่อหมกนะครับเห็นไหมถ้วยนี้เอาไปใส่ไมโครเวฟก็ได้สมัยใหม่นะครับเมื่อสมัยก่อนเขาไม่มีสำหรับใส่ไมโครเวฟนี่สำหรับใส่เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกับหม้อไอ้ถ้วยนี้นะครับ วันนี้เราจะทำเมนูห่อหมกกับ ยุคสมัยขึ้นมาเป็นสมัยใหม่นะครับให้เด็กรุ่นใหม่ลองทำดูนะครับวันนี้ หลากหลายมาก แล้วก็เป็นเมนูที่ไม่ง่ายนะครับ แต่ก็อยากให้ลองทำ บอกเคล็ดลับว่าถ้าเราไม่มีเครื่องแกงที่จะทำตามพี่เนี่ย มันก็ใช้เครื่องแกงแดงก็ได้ แต่ก็ต้องใส่ไอ้เนี่ยไอ้ กระชายให้มากหน่อยนะครับ กับผิวมะกรูดเนี่ยสองอย่างนะก็จะทำเป็นห่อหมกได้นะครับ เครื่องแกงเดี๋ยววันนี้แต่พี่ตู่จะทำเต็มรูปแบบว่าเครื่องแกงห่อหมกเขาใช้อะไรในการทำนะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามเมนูนี้ด้วยกันกับเมนูห่อหมกปลากระพงทะเลน้ำลึก <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวไปดูหลักๆเขาก็ใส่อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่ตู่ทำให้ดูกับเมนูนี้นะครับเข้าครัวแล้วก็ทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับไป
มาดูกันว่าน้ำพริกห่อหมกที่พี่ตู่ใช้ในการทำมีอะไรกันบ้างสมัยท่านคุณยายก็ได้แก่ข่า ตะไคร้ พริกแห้ง ลูกมะกรูด หอมแดง กระเทียม กระชาย นี่กระชาย และก็พริกขี้หนูสวนเก็บไว้ทำพริกน้ำปลานะครับ เอาละครับหลักๆก็มีแค่นี้ ส่วนนี้ก็เป็นปลากระพงทะเลน้ำลึกนะครับ อันนี้ ใบโหระพา ใบยอ แล้วก็ผักกาดขาว เอาครับ เดี๋ยวเรามาแล่เนื้อปลากัน อันนี้เนื้อปลากระพงทะเลเนี่ยมันจะแล่ยากจะให้กลีจากตรงกลางออกไปก่อนนะครับ เนื้อหนังเขาจะ หนาสักนิดหนึ่งขามีดคมๆ ถ้ามีดไม่คมเนี่ยมันจะหั่นลำบากขนาดอันนี้ก็คมมากแล้วนะครับ ก็ยังยากอยู่ อันนี้เราก็จะแยกออกมาเป็น2ส่วนในการทำ ปลานะครับ เดี๋ยวมาดูพี่ตู่แล่ปลาแล่ยังไงให้ในการทำห่อหมกของเราน่ารับประทาน อันนี้สำคัญเลยนะครับเคล็ดลับในการแล่ปลาไม่ดูไม่ได้เลยนะครับอันนี้แยกออกมาเป็น2ชิ้นก่อน เก็บไว้เอาชิ้นนี้เอาไม่เอาเอาชิ้นนี้เอาชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เก็บไปเอาละเดี๋ยวพี่ตู่จะสอนแร่เนื้อปลานะครับนี่ให้หั่นอย่างนี้หั่นเฉียงๆ หั่นมาก่อน หั่นเป็นชิ้นๆแล่ยังไงให้ปลาน่ารับประทานเดี๋ยวดูนะพี่ตู่จะแล่ให้มันเป็นแผ่นๆแล่ยังไง อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการแล่ปลาจะเป็นปลาช่อนก็แล่แบบนี้ ปลากระพงหรือปลา ที่เราจะมาใช้ในการทำห่อหมกของเราเนี่ยดูเคล็ดลับในการแล่ปลาพี่ตู่นะครับเนี่ยแล่ออกมาเป็นงี้ครับ ดูนะจากการแล่ก็คือกดลงไปแต่ยังไม่ให้ถึงหนังนะครับปลาแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง คำสองครั้งเราจะได้แผ่นปลาเวลาเราทำห่อหมกมันก็จะน่ารับประทานอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเนื้อหนาๆเห็นไหมครับแผ่นใหญ่ๆเอาทำให้ดูละ เอาละครับลองทำกันดูนะครับจะเป็นปลาช่อนก็ทำแบบนี้ หั่นให้ถึงหนังแล้วก็หั่นอีกทีหนึ่งแล้วก็ ให้ออกมาเป็นแผ่นๆ อันนี้คือเคล็ดลับในการทำปลาพี่ตู่สอนเทคนิคให้แล้ว ก็ลองเอาไปทำดูเมื่อกี้หั่นแล้วเสร็จแล้วก็เก็บเอาไว้ก่อน อันนี้ เดี๋ยวเราไปรอทำต่อไป อันนี้เสร็จแล้วการแล่ปลา นะครับ เทคนิคของมันมีแค่นี้ มาลงมือทำ พริกแกงห่อหมกกันว่าเขาทำกันยังไง อันนี้ใช้เกลือทะเลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครทำน้อยก็ใส่น้อยนะครับ อันนี้ ข่าประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครจะตำเท่าพี่ก็นี่เลยกะตามพี่เลย ถ้าใครจะทำน้อยก็ อัตราส่วนน้อยลงไป ดูเองนะ กระเทียมอันนี้ควรจะปอกเปลือกสักหน่อยหนึ่งนะ พี่ตู่จะใช้สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะประมาณนั้นแหละเศษเกินนิดหน่อย กะกันเองนะครับ เอาคร่าวๆว่าเราจะต้องเตรียมใส่อะไรบ้างนี่แหละที่จะเป็นพริกแกงห่อหมกตะไคร้ซอยบางๆนะ เพราะว่าเราจะใช้ ตำเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหนื่อยก็ให้มันบางเข้าไว้ อันนี้เราตำสดหน้าตาตอนเด็กๆเนี่ยก็จะ แม่ก็จะให้ตำแบบเนี้ย เอามาสอนกันเลยกับยายเนี่ยก็ให้ทำแบบนี้ อันนี้ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะครับ ผิวมะกรูด ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครทำน้อยก็อย่าใส่เยอะเท่าพี่นะ รับประกันเลยว่ากินไม่ได้ ใส่ให้น้อยลง อันนี้มันครกใหญ่ทำเยอะก็ จะใส่ปริมาณประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวจะตำเต็มครกเนี่ยแหละ แล้วเราก็โขลกไปเนี่ย โขลกให้ละเอียดพอสมควร อันนี้ พริกแห้ง เลือกเป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่ก็ได้ หรือเป็นพริกแห้งจินดาก็ได้ แล้วแต่ เรา หาได้นะ อันนี้ใส่ประมาณสัก3ช้อน ใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดจำนวนลง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดไป แล้วก็โขลก บางคนก็ใส่ไม่เยอะนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะกินเผ็ดหรือไม่เผ็ด ลดกลางๆ อันนี้สำคัญมาก ถ้าห่อหมกไม่ใส่กระชายเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ห่อหมกนะครับ ใครชอบกินกระชายก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ อันนี้กะเอาเองที่ใส่ไปสัก 3-4 ช้อน หอมแดงก็ประมาณเนี้ย 2-3 ช้อนเนี่ยใส่ลงไป เอาละ เนี่ยแหละ สมัยโบราณเนี่ยเขาไม่สามารถบอกได้เลยว่าใส่ทั้งหมดกี่ชั่งไม่มี อย่างนี้เลยกะเอารสมือตัวเองเลยว่าชอบรสไหนแล้วอันนี้สุดท้ายก็ต้องมีกะปิด้วยนะครับในเราจะโขลกอันนี้ให้ละเอียดแล้วเราก็ ตำให้ละเอียดเลยนะ อันนี้ตำให้มันละเอียดละเอียดก็จะเป็นแบบนี้ พี่ตู่ตำนานมากเลยนะครับกว่าจะได้ครกนี้ออกมา เดี๋ยวถ้า ใครไม่ถนัดก็ไปซื้อพริกแกงเผ็ดมาแล้วก็ใส่กระชายกับใบมะกรูดลงไปหน่อยก็เป็นพริกแกงห่อหมกได้เช่นกันนะครับอันนี้ คร่าวๆอันนี้เป็นสูตรของพี่ตู่เองสมัยคุณยายกับคุณแม่และพี่ตู่ก็ตำมาตั้งแต่เด็กๆก็เนี่ยหน้าตาก็จะได้แบบนี้เพราะว่าใช้ตำมือ มันจะไม่ละเอียดเสียทีเดียวเอาละ ต่อจากนั้นเราก็จะมา ปรุงกันแล้วครับเอาพริกแกงที่เราตำเสร็จแล้วเนี่ยเอามาปรุงเป็นน้ำพริก ที่จะใช้กับทำห่อหมกกันอันนี้ก็ เนื้อปลาบดนะครับมีพริกแกงห่อหมกที่เราตำเสร็จแล้วแล้วก็ตามด้วย นี่เนื้อปลาบดจะเป็นปลาอินทรีปลากรายปลากระพงปลาช่อนได้หมดนะครับอันนี้ก็กะเอาตามแต่ที่เราหาได้ อันนี้พี่ตู่ เมนูนี้พี่ตู่ใช้ไข่3ฟองถ้าเราทำพริกแกงห่อหมกจำนวน น้อยกว่าพี่ก็ใส่ไข่ให้น้อยลงไปเดี๋ยวมันจะฟูไม่น่ารับประทาน ต่อจากนั้นก็นี่เลย นี่หัวกะทิเลย ใส่หัวกะทิค่อยๆใส่นะครับอย่ารีบใส่ใส่เสร็จแล้วเราก็คนอันนี้จะใช้เวลานานนานถึงนานที่สุด นะครับใครทำห่อหมกเนี่ยมันยากอยู่ตรงเนี่ยเติมค่อยๆเติมแล้วก็เราก็คนไป คนให้กะทิกับพริกแกงแล้วก็เนื้อปลาที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันเข้ากันให้ได้นะครับ เรามาปรุงกันว่าในการทำห่อหมกต้องใช้อะไรใช้น้ำปลาเอง1 2ช้อน นะ3ช้อน3ช้อน4ช้อนนะพอละ ประมาณนี้เรามีทั้งเกลือกับน้ำปลาแล้วนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล ใช้น้ำตาลทราย ประมาณสัก2ช้อน ห่อหมกทางภาคกลางเนี่ยเขาจะไม่ค่อยหวานถ้าเราไปแถวราชบุรีแถวบางที่เนี่ยก็จะหวานนำถ้าคนภาคกลางเนี่ยเขาจะไม่กินหวานมากก็จะออกเค็มๆเล็กน้อยนะครับแล้วก็หวานตาม หน้าตาก็จะประมาณนี้เสร็จแล้ว เมื่อกี้พี่ตู่คนจน พริกแกงเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อปลา กระพงทะเลที่พี่ตู่หั่นไว้แล้วเนี่ยหั่นไว้แล้วอันนี้เอามาคนอีกรอบหนึ่งให้เข้าเนื้อกันนะให้เข้าเลยนะให้เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยต้องให้เป็นแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำห่อหมกกัน เอามาทำหัวกะทิราดห่อหมกกันหัวกะทิอยู่ในกระทะแล้วก็แป้งมันอยู่ในถ้วยอันนี้เราต้องเปิดไฟอ่อนๆนะคนเบาๆให้เข้ากันเนี่ยเดี๋ยวจะ หัวกะทิกับแป้งมันเนี่ยก็จะ อย่างเงี้ยครับเป็นข้นๆอย่างเงี้ยให้ตักเก็บได้เลย ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะเดี๋ยวมันจะแตกมันเอาตามนี้อันนี้เสร็จแล้วเอาเก็บไว้ก่อนพักไว้ แล้วเราไปทำกันต่อ เอาละครับมาทำห่อหมกกันได้แล้วครับเริ่มจากอันนี้ใบยออันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับบางคนก็ไม่ได้ทำแบบพี่วันนี้พี่ตู่สอนเคล็ดลับทั้งหมดในการทำห่อหมกยังไงให้อร่อยอร่อยก็ต้องทำแบบนี้นะครับเริ่มจากใบยอวันนี้พี่ตู่ใช้3ผักเลยใบยอผักกาดขาวแล้วก็ใบโหระพา เป็นผัก3ชนิด อยู่ในห่อหมก ห่อเดียวกันอันนี้อร่อยมากลองดูนะครับใครอยากกินเป็นชนิดใดชนิดหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับพวกเราชอบเลยอันนี้พี่ตู่จะทำ3ผักอยู่ใน ห่อเดียวกันนะครับแล้วก็เอาน้ำพริกห่อหมกที่เราทำแล้วเนี่ยคนเรียบร้อยจนมันฟูอย่างเงี้ยนะครับเอามา ใส่กับผักของเราอย่างนี้นะครับคลุกเข้าให้เข้ากันเพื่อที่เราจะเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ถ้วยนะอันนี้ผักอย่างเดียวนะแล้วก็ใส่ไว้ในถ้วย เพราะว่าพี่ตู่ใส่ทั้ง3ชนิดเลยมันอร่อยมากถ้าใครจะชนิดใดชนิดหนึ่งถ้าใครไม่กินชนิดใดก็ไม่ต้องใส่ไป เลือกมาใส่อันนี้พี่ตู่ก็เอาผักที่เรา ผสมแล้วเอามาใส่ถ้วยกันไว้แบบนี้ อย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จแล้วก็อันนี้เราก็เอา น้ำพริกห่อหมกกับปลาของเรานี่ที่ตักมาเนี่ยเนื้อปลาทางนั้นนะครับอันนี้ เสร็จแล้ว ได้1ถ้วย เห็นไหมครับเราทำถ้วยใหญ่มากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดวางไว้ก่อนแล้วเราก็จะมาใส่ถ้วยบ้างอันนี้นะเราก็ได้ผักที่มีน้ำพริก ห่อหมกของเราปนอยู่เห็นไหมเดี๋ยวเวลาเรานึ่งเสร็จแล้วมันจะเข้าเนื้อแล้วมันจะกิน เข้ากันพอดีเลย เอาละครับก็เอาน้ำพริกห่อหมกที่มีปลากระพงทะเลน้ำลึกของพี่ตู่เนี่ยอันนี้นี่ในนี้มีแต่เนื้อปลาเอามาใส่ ไว้ในถ้วยนี้เลยเนี่ยอันนี้นะครับอันนี้ก็จะใกล้เสร็จอีกหนึ่งถ้วยเดี๋ยวจะไล่ใส่ไปที่มีทั้ง ถ้วยแล้วก็กระทงด้วยนะ ทำให้ดูนี่แหละมันต้องหนืบๆเนี่ยนะคนจนเนี่ยมันหนืบๆอย่างเงี้ยถ้ามันไม่หนืบอย่างเงี้ยยังไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็เสร็จอีกหนึ่งถ้วยแล้วหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปพักไว้ก่อน เดี๋ยวพี่จะใส่กับกระทงให้ดู อันนี้ถ้วยเราทำเป็นระบบถ้วยก็ได้นั้นเราก็ไปนึ่งอันนี้เป็นกระทงแล้วนี่กระทง ลองหัดเย็บเองนะครับอันนี้เราก็ใส่ผักที่เรา ทำไว้เมื่อสักครู่เนี่ย ลงไปอันนี้ ลองไว้1อัน2อันเดี๋ยวจะทำ3กระทง เอาใส่ผัก เนี่ยนะพี่ตู่ก็จะใส่ผักที่เราเตรียมมาอย่างไม่ ไว้แล้วเนี่ยแล้วคลุกเข้าไปอันนี้ใครชอบผักอะไรก็ใส่ตามนั้นพอเราใส่ผักครบแล้วเนี่ย ก็เอาน้ำพริกห่อหมกอันนี้มีปลาทั้งนั้นเลยใส่ปลาลงไป ทำตามพี่เนี่ยกระทงก็จะใช้ไม้กัดก็ได้ใช้เนี่ยไม้กัดอย่างนี้ก็ได้หรือจะ แม็กหนีบเอาก็ได้แต่ถ้าเป็นแม็กก็ระวังกันนิดนึงนะครับพอเราเสร็จแล้วเราก็ค่อยแกะแม็กออกก็ได้กันเดี๋ยวติดคออ้าวนี่ก็ ทำกระทงไว้สัก3กระทง เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมนึ่งกันอันนี้ที่เป็นถ้วย ก็มาวางไว้ก่อนเนื้อปลาเราก็ได้แล้วอย่างนี้นะครับที่พี่ตู่ใส่ไป วางไว้2ถ้วยแล้ว แล้วก็ถ้วยใหญ่ก็วางไว้อันนี้ใส่ได้แค่ถ้วยเดียว เอาละแล้วก็ไปตั้ง เพื่อจะนึ่งนะครับใครมีนึ่งก็ซึ่งนึ่งก็เตรียมไว้แล้วเปิด ใส่น้ำให้มันร้อนนะอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะนึ่งมันเนี่ยเอาฝาออกก่อน เดี๋ยวมัน บังมันปิดไม่ได้ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับเอาฝาออก แล้วก็เอาอีกทึงหนึ่งนึ่งเดี๋ยวก็เอาฝาออกมีอยู่2ทึงนึ่ง ก็ได้ประมาณนี้ ปิดฝาไว้ เอาละ เดี๋ยวเราก็ นึ่งไป พอเสร็จแล้วเนี่ยพอเรานึ่งได้ที่แล้วเนี่ย เราก็จะมาเติมหัวกะทิที่เราทำไว้แล้วเนี่ยจำได้ไหมเนี่ยใส่ได้สัก10นาที นะนึ่งไว้สัก10นาที แล้วก็เอาหัวกะทิมาใส่เนี่ยนะหัวกะทิมาใส่ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยหัวกะทิใส่แล้วก็ใกล้เสร็จละ แล้วก็ตามด้วย หั่นใบมะกรูดเป็นฝอยๆหน่อยนะนี่เขาเรียกใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยพริก ชี้ฟ้าแดงหั่นเป็นเส้นๆห่อหมกเนี่ยไม่มีพริกชี้ฟ้าแดงวางเป็นสีแดงๆเนี่ยมันไม่ใช่ห่อหมกนะอย่างเงี้ยเป็นห่อหมกแล้ว ใส่ผิวมะกรูดไอใบมะกรูดซอยบางๆนะไม่ได้แล้วก็ต่อมาก็เอา ถ้วยใหญ่ก็พี่ก็จะต้อง ใช้หัวกะทิเหมือนกันอย่างเงี้ยนะ ทำให้มัน น่ารับประทานเดี๋ยวเรานึ่งอีกครั้งหนึ่งอันนี้เราจะไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกสัก10นาทีก็เป็นอันเสร็จดูจะกะเอาดูนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดเกือบ20นาทีในการ นึ่งห่อหมกแล้วก็ ออกมาก็จะน่ารับประทานแบบนี้ เสร็จแล้ว1พริก ชี้ฟ้าแดงวางพริกตุวาง3ชิ้นก็เป็นอัน เสร็จในการที่จะนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับนึ่งเสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วห่อหมกพี่ก็จะหน้าตาแบบนี้น่ารับประทานไหมครับแห้งๆน่ารับประทานสวยน่ารับประทานอันนี้ก็เป็นถ้วยที่เราเตรียมไว้ก็ในนี้ก็เป็นห่อหมกที่จะมาจากใบตอง เป็นอันเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปรับประทานกันกับเมนูห่อหมก นะครับเสร็จแล้วครับ
ครับก็แปลเสร็จแล้วนะครับกับเมนูห่อหมกโบราณ <laughs> โบราณเหนื่อยมากครับวันนี้ทำเมนูนี้ไว้ให้กับพวกแฟนรายการได้ลองทำดูวันนี้ทำในชามเบญจรงค์นะครับห่อหมกนะแล้วก็ ชามอบญี่ปุ่นแล้วก็จะทำมาจากใบตองด้วยนะครับให้พวกเราได้เรียนรู้ว่าการทำห่อหมกไม่จำเป็นต้องทำจากใบตองเราก็สามารถใช้วัสดุอื่นในการทำมันได้ อันนี้เป็นสไตล์แบบคุณยายกับคุณแม่เลยนะครับคุณย่าไม่ได้ทำคุณย่าเป็นคนไหหลำและห่อหมกของพี่เนี่ยวันนี้นะครับอันนี้เปิดให้ดูก่อนอันนี้ทำแบบใส่หม้อใส่ถ้วยเบญจรงค์นะครับกับให้เปรียบเทียบกับอันนี้ใส่ใบตองแบบคุ้นเคยของพวกเราหน้าตาก็ไม่ต่างกันเลยนะครับถ้าใครอยากลองทำเดี๋ยวนี้ใบตองมันหายากไงพี่ตู่ก็เลยประยุกต์ให้มีทั้งถ้วยเบญจรงค์ก็ได้อันนี้ทนความร้อนได้นะครับเลือกดูนะครับ หาซื้อไม่ยากมีขายทั่วไปบอกว่าที่มันสำหรับเวฟก็ได้ทนอบก็ได้แล้วก็นึ่งได้อันนี้มันนึ่งแล้วอันนี้หม้ออบของญี่ปุ่นนะครับหน้าตาที่เวลาทำแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับถ้วยเราใส่ได้เยอะมากนะครับมากินแบบจุใจเราไม่ต้องไปใส่ใบตองถ้วยเล็กๆแล้วเดี๋ยวนี้เด็กๆสมัยเนี้ยห่อใบตองไม่เป็นหรอกกินคู่กับน้ำปลาพริกพี่ตู่นะอร่อยอร่อยเอาละครับวันนี้เหนื่อยจริงๆกับการทำห่อหมกก็อยากให้พวกเราได้ลองไปทำดูนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ตู่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราชิมห่อหมกกันด้วยวันนี้เอาตรงไหนดีเอาจากถ้วยเบญจรงค์แล้วกันนะนี่เบญจรงค์ หน้าตาแบบนี้ นี่เลยนี่ถ้วยเบญจรงค์ แล้วก็กินคู่กับน้ำปลาพริกนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำปลาพริกหน่อย นี่ทำโตๆ เอาคำ นี่ อร่อยมากครับวันนี้ห่อหมกพี่ตู่เนี่ยลืมไปว่าทำมาจากปลากระพงน้ำลึกนะครับรสชาติกลมกล่อมหวานเล็กๆมันนะครับหวานมาจากกะทินะครับเราไม่ต้องใส่น้ำตาลไปเยอะแล้วก็ หอมนุ่มเหนียวหนึบนะครับตัวเนื้อปลากระพงเนี่ยนะเดี๋ยวชิมปลากระพง เป็นชิ้นๆเลยนี่ครับเนื้อปลากระพง ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ